ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณได้นำเสนอเรื่องสังโยชน์ คือกิเลสที่ผูกใจสัตว์ไว้ ซึ่งเป็นการเรียงตามลำดับที่พระยบุคคลท่านละได้ เพราะการเรียงสังโยชน์ที่จริงก็ บางครั้งก็เรียงอีกแบบหนึ่ง แต่แนวตรงนี้ถ้าเราดูให้ดีแล้วเป็นการเรียงด้วยโมหะ แล้วก็ราคะ โทสะ แล้วก็ราคะ แล้วก็โมหะ ก็แสดงว่ามันมีความหยาบละเอียดกันอยู่ในตัวของเขาเอง เมื่อเป็นกิเลสประเภทละเอียดด้วยกันไอ้ตัวบนๆข้อบนๆเนี่ยก็ชื่อว่าหยาบกว่า ตัวที่ใหญ่ที่สุดในวันนี้ก็คือเรื่องของอวิชชา ถ้าเราไปสังเกตเรื่องของเจตสิก52ดวงนะฮะคือจะเห็นว่า อวิชชานั้นไม่ปรากฏ ปรากฏอยู่เฉพาะโมหะ เพราะอาการของอวิชชาที่ปรากฏนั้นก็คือออกมาในรูปของโมหะ ในรูปของความเครือบแคลงสงสัยในรูปของความฟุ้งซ่านซัดส่ายในด้านจิตใจ เพราะอาการที่บุคคลไปยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนก็ดี หรือเกิดความเครือบแคลงสงสัยตลอดถึง หนักในศีลพรตซึ่งเชื่อถือกันว่าขลังชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ชื่อว่าดีพิเศษเนี่ย เราก็เห็นว่าเป็นอาการของโมหะที่เด่นชัด โมหะนั้นเราแปลว่าความหลง หรือความเขลาหรือความโง่หรือความไม่ฉลาดก็แล้วแต่จะแปล อวิชชานั้นแปลว่ารู้ไม่จริงนะฮะคือที่จริงมันก็รู้อะไรอยู่ โดยท่านแบ่งความรู้ออกไปเป็น3ระดับใหญ่ๆ ความรู้ระดับแรกเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ ตำนวนบาลีใช้คำว่าญาตปริญญาคือรู้ด้วยการเรียนรู้ ได้แก่การที่เราเรียนรู้โลกโดยประสาทสัมผัสทั้งห้าคือเรียนรู้รูปด้วยตารู้เสียงด้วยหูรู้กลิ่นด้วยจมูกรู้รสด้วยลิ้นรู้เย็นร้อนเรียนรู้เย็นร้อนอ่อนแข็งด้วยกาย แล้วก็เรียนรู้อารมณ์ด้วยใจ แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าเราจะ เพิ่มกิเลสหรือลดกิเลส ประการต่อไปนั้นก็เป็นการรู้แต่เรียกว่านำเรื่องเหล่านั้นมาคิดที่เป็นระบบ ใส่ซองมองเหตุมองผลเรามีความรอบรู้ขนาดไหนมันก็อีกเรื่องหนึ่ง อย่างในกรณีของวันก่อนเนี่ยมี นักข่าวเข้ามาสัมภาษณ์เรื่องการบวชเป็นภิกษุณี เราก็อธิบายตามหลักของพระวินัยนะฮะ เราเคยเตือนเขาว่าพวกเธอนี่ใช้คำเนี่ยมันเกินไป ใช้คำว่าโวบ้างคำว่าจวกบ้างอะไรแต่อะไรเนี่ย แล้วเป็นการอธิบายพระวินัยธรรมดาธรรมดานี่ก็นั่งอธิบายธรรมดา คือบอกว่าไม่ใช่พระไม่มีสิทธิไม่มีหน้าที่ไม่มีอำนาจที่จะบวชให้ ไม่ใช่ไม่บวชให้ เพราะประเทศไทยนั้นไม่มีภิกษุณีวงศ์ที่สืบต่อกันมา การบวชเป็นภิกษุณีนั้นต้องบวชมาจากสงฆ์ที่เป็นภิกษุณีสงฆ์มาก่อน แล้วมาขอมติรับรอง จากพระสงฆ์ในช่วงที่หลังก็เรียกว่าบวชโดยอุปโตสกอธิบายอย่างเงี้ยนะฮะ พระท่านพาดหัวไปเรื่องไหน เอาไปพูดอีกเป็นเรื่องไหน นี่เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่รู้อะไรเป็นอะไร คือนักบวชเนี่ย ที่จริงเนี่ยรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เปิดกว้าง แต่เปิดก็เปิดไปเถอะมันถ้าไปล้ำเส้นวินัยมันไม่ได้หรอก วินัยมันเป็นเรื่องขององค์กรพิเศษที่มีมาก่อนสิทธิมนุษยชนมีมาก่อนอะไรทั้งหมด วินัยว่ายังไงคืออย่างนั้น เพราะเราไม่สามารถจะบัญญัติวินัยเพิ่มหรือว่าเป็นลดวินัย เพราะวินัยนั้นเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าพระศาสนาเป็นของพระองค์เรามาอาศัยศาสนาพระองค์ไม่ใช่ว่าพระองค์อาศัยเรา มันไม่เหมือนกฎหมาย คือกฎหมายนี่มันแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยกเลิกก็ได้นะฮะเพราะว่าตัวตนของบุคคลเนี่ยคือสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขาอยู่สวเนี่ยเขาอยู่เขาก็ทำได้ แต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่อยู่แล้ว เพราะงั้นการถือหลักที่ไม่แก้ไขไม่ยกเลิกพระวินัยมันมีมาตั้งแต่ต้น ไม่ใช่สมัยสังคายนาครั้งที่หนึ่งเพียงอย่างเดียวหรอกแต่จริงมันมาตั้งแต่สมัยที่ทรงพระชนอยู่นั่นแหละ คือว่าเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าถ้ายกเลิกพระองค์ก็ยกเลิกเอง ถ้ามายกเลิกก็คือไม่ยกเลิกเรามีหน้าที่ปฏิบัติตามเท่านั้น ทีนี้ปัญหาเหล่านี้มันก็ต้องอาศัยความรอบรู้พอสมควร เราพูดถึงนักบวชถ้าเป็นต่างชาติมันก็สังกัดมหาดไทย ทีนี้เมื่อคนไทยไปบวชมาจากต่างชาติเนี่ย ถ้าพูดถึงในฐานะเป็นคนไทยเขาก็สังกัดกระทรวงมหาดไทย เพราะคนทุกคนเนี่ยสังกัดกระทรวงมหาดไทยนะฮะทะเบียนราษฎร์มันอยู่ที่มหาดไทย ทีนี้เมื่อเป็นนักบวช ที่ ไม่มีเงื่อนไขของพระวินัยยอมรับ นะเขาก็สังกัดอยู่ที่มหาดไทยนั่นแหละ ไม่ได้สังกัดที่ไหน ทีนี้คนไม่ได้ดูว่ามนุษย์เนี่ยทุกคนเนี่ยสังกัดอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย ในแง่มุมของกฎหมายไปดูเถอะทะเบียนราษฎร์ไปหาที่มหาไทยอ่ะ คนทุกคนเนี่ยทะเบียนราษฎร์อยู่ที่กระทรวงนั้น มันก็สังกัดจริงๆคือสังกัดมหาไทยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือกรมการปกครอง แล้วนักข่าวก็เอาไปอ่าน คือเขาไม่เป็นสีภาษานะ แล้วนักข่าวอ่านข่าวพาดหัวนี่อันตราย เพราะว่าหนังสือพิมพ์พาดหัวไม่ค่อยรับผิดชอบนักข่าวก็อ่านไปตามพาดหัวแล้วไม่ดูเนื้อใน ในสุดก็เกิดวิพากษ์วิจารณ์กันขึ้นแต่ถามว่าคนเหล่านี้รู้ไหมรู้อะแต่ว่าขาดการ ศึกษาสืบสาวเรื่องราวต่างๆความรู้จึงรู้ไม่ตลอดและรู้ไม่จริง รู้จริงนั้นจะสิ่งใดชั่วก็ละได้สิ่งใดดีก็ทำได้ท่านเรียกว่าปหานะปริญญา เพราะในแวดวงชีวิตมนุษย์เนี่ย ก็เรียกว่าตั้งแต่พระอนาคามีลงมาก็ถือว่ารู้ไม่ตลอดทั้งนั้นนะ เพราะอะไรเพราะกิเลสยังอยู่ แล้วก็ทำให้เห็นว่า ตัวรากเหง้าของกิเลสใหญ่ก็คือโมหะคืออวิชชานั่นเอง หมายความว่าวันใดก็ตามใครก็ตามที่สามารถทำลายอวิชชาได้เนี่ย กิเลสอย่างอื่นมันเป็นกิ่งก้านสาขาของอวิชชาเฉยๆมันก็ถูกทำลายไป โดยธรรมชาติธรรมดานะ ทีนี้ลักษณะของอวิชชาหรือลักษณะของโมหะหรือลักษณะของวิจิกิจฉาอะไรก็ตามนะฮะ โดยเนื้อหาสาระมันมีความเข้มข้นที่ต่างกันแต่นั้นเอง คือวิชาบางทีมันก็มืดบอดไปเลยคือพูดถึงอาการที่มืดบอดซึ่งเกิดขึ้นภายในใจของคนเนี่ยเราก็เรียกว่าอวิชชา แต่โดยเนื้อหาสาระแล้วก็มีความมืดของจิตเนี่ยเป็นลักษณะ เพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราเดินไปถนนไปเจอทางสามแพร่งไม่รู้จะไปทางไหนมันก็เกิดอวิชชาขึ้นในจิตขณะนั้น เพราะมันเกิดมืดเนี่ยมันตัดสินใจไม่ได้ว่าซ้ายขวาหรือหน้า เมื่อเราจะกินอาหารมันก็มีอวิชชาปรากฏขึ้นภายในจิต อาหารอะไร มีคุณมีโทษยังไงมันก็เกิดชะงักเพราะอะไรเพราะเรารู้ไม่ตลอด แต่ในขณะเดียวกันคนที่เขารู้ตลอดเขาก็รับประทานไป เพราะนั้นวิชามันก็ปรากฏอยู่ภายในจิตคนอยู่ตลอดนะแล้วก็เป็นรากเหง้าแต่ว่าเรามักเรียกว่าโมหะเท่านั้นเอง เมื่อจำแนกโดยอาการที่ปรากฏ อาการเดียวนะฮะแต่ปรากฏโดยครอบคลุมสิ่งต่างๆออกไป ก็คือความไม่รู้ในอริยสัจทั้งสี่ประการ ในพระบาลีก็พูดไว้เฉพาะ ไม่รู้อริยสัจทั้งสี่ประการนะฮะ แต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยพระอรรถกถาจารย์ท่านไปเพิ่มเติมขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือในอภิธรรม บอกว่าอวิชชาอัตวัตถุกา คือไม่รู้ในอริยสัจสี่ไม่รู้ในอดีตไม่รู้ในอนาคตไม่รู้ทั้งอดีตทั้งอนาคตและไม่รู้ใน กฎของปัจจัยการหรือเรียกว่าอิทัปปัจจยตาเนี่ยเราไม่รู้ ทีนี้คำว่าความรู้ในพวกเหล่านี้ทั้งหมดนะ มันไม่ได้หมายถึงความรู้ด้วยการศึกษาเรียนรู้หรือความรู้ที่เกิดขึ้นโดยการคิดแต่ว่าเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย ทำลายสมุทัยได้นะโดยการปฏิบัติให้สมบูรณ์ในอริยมรรคเป็นองค์8ประการ ตรงนี้เป็นการพูดชั้นสมบูรณ์กันเลย เพราะอะไรเพราะเป็นการพูดถึงจิตของพระอรหันต์ พระอรหันต์นั้นท่านทำลายอวิชชาพร้อมทั้งไอ้เครื่องปรุงทั้งหลายไม่ว่าอะไรก็ตามมันมาจากอวิชชาทั้งนั้น บางทีท่านบอกว่า ดับตัณหาพร้อมทั้งมูลรากมูลรากมันก็คืออวิชชาเป็นรากเหง้าของอกุศลทั้งหลายเนี่ยมันมาจากอวิชชา ถึงถ้าเรามองดูให้ดีคล้ายๆกับโลกเราเนี่ย โลกเรามันเป็นความจริงสองด้านที่ไม่อยู่ร่วมกันในจุดเดียวกันในขณะเดียวกันก็คือมืดก็ไม่สว่างสว่างก็คือไม่มืด ด้านมืดก็คือด้านอวิชชา เราจะมีปัญหามีอุปสรรคมีอันตรายมีการสะดุดมีการหกล้มมีการพลั้งพลาด ทยอยต่อเนื่องกันไปตลอด ก็ยากที่จะเกิดความสงบ เพราะฉะนั้นอาการของอวิชชาจึงครอบคลุมอยู่ในจิตของคน เราสังเกตนะฮะเช่นว่า คนโกรธจนถึงฆ่าคนอื่นตาย ถามว่า โกรธอย่างเดียวหรือเปล่าโกรธโง่โกรธแบบโง่ๆเพราะจริงๆแล้วเราจะฆ่าเขาหรือไม่ฆ่าเนี่ยเขาก็ตายอยู่แล้ว ทำไมเราจะเอาอนาคตทั้งอนาคตของเราเข้าไป เป็นเครื่องมือในการแก้แค้นซึ่งเกิดขึ้นภายในใจแล้วก็ผลสุดท้ายเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ย เราฆ่าเขาหรือไม่ฆ่าเขาเราก็ตาย เขาก็ตายนะฮะ เขาอาจจะตายก่อนเราอาจจะตายหลังเราด้วยซ้ำอาจจะตายก่อนเราด้วยซ้ำแล้วแต่เราเองก็ต้องตาย เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยตายโดยไม่เคยฆ่าใครมาก่อน เราตายโดยเคยฆ่าคนมาก่อนบาปมันหนัก ถามว่าใครไปเกิดดีเกิดไม่ดี คนที่ถูกเราฆ่าเนี่ยเขาไปเกิดดีกว่าเรา เพราะเขาไม่เคยทำบาปขนาดนั้นมา เราเนี่ยไปเกิดแย่กว่าเขาอาจจะตกนรกหมกไหม้ไปเลย เหมือนการที่เราทำเนี่ยมันทำด้วยโทสะแต่แสดงว่าโมหะมันปิดมืดบอด ในด้านเหตุผลในด้านสติปัญญาของเรา ความโลภเนี่ยที่เราโลภอยากได้นั่นอยากได้นี้อยากได้โน้นบางเรื่องเนี่ยถามว่าเอาไปทำอะไร มันก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรสมัยที่เงินทองมันเยอะเนี่ยนะ มีญาติโยมก็ไปซื้อพวกตะลุ่มพวกอะไรมันชุดตั้งปลายเล็กสุดจนมาใหญ่สุดเลย แต่พอทุกก็เต็มบ้านนะของก็เต็มบ้านมันก็รกรุงรัง แต่ถามว่า ใช้ปีนึงได้กี่ครั้ง คือเราจะเห็นว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันไม่จำเป็นอะไรเลย แต่ว่าเพราะเรามีโลภะเรามีโมหะเมื่อมีโลภะมากก็แสดงโมหะมันมาก มันปิดบังเหตุผลสติปัญญาไปหมด เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่ามีอาการมืดบอดอยู่ภายในจิตใจของบุคคล หรืออย่างหนึ่งก็มีความไม่รู้เนี่ยเป็นลักษณะมืดบอดก็ไม่รู้ก็คือกันเนี่ยเหมือนกับมืดเราจะไม่รู้อะไรเป็นอะไร อะไรวางอยู่ตรงไหน จะเดินจะเหินนี่จะทำยังไงเป็นต้นเนี่ยก็แสดงในการไม่รู้ แล้วเมื่อไม่รู้ก็ไม่สามารถจะรู้แจ้งแทงตลอดในเรื่องอะไรเรื่องใดเรื่องหนึ่งลงไปได้ อย่างได้ยกตัวอย่างในกรณีของภิกษุณีเนี่ยนะครับ มันเป็นปัญหาทางวินัยที่ยุ่งยากมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว ก่อนจะบวชก็ยุ่งยากพอบวชแล้วก็ยุ่งยากนะครับ ยุ่งยากมากเพราะว่าศัตรูมันเยอะศาสนาพุทธเนี่ย ภิกษุณีเราถูกฉุดคร่าไปถูกข่มขืนถูกประทุษร้าย นั่งไปในเรือจ้างเอาถูกเรือจ้างเอาไปข่มขืนจะอู้มันยุ่ง ยุ่งจนน่าเครียดนะถ้าเราไปอ่านเนี่ย เอาขนาดทำไปทำมาพระพุทธเจ้าต้องบัญญัติวินัยเนี่ย ให้ภิกษุณีอยู่ในสำนักของภิกษุสงฆ์ มีภัยมีอันตรายเนี่ยพระต้องไปช่วยได้ แต่เราลองมองนึกภาพนะฮะ มองนึกภาพว่าถ้าเหตุเกิดขึ้นมาจริงๆกำแพงติดกันอยู่คนละด้าน เกิดอันตรายขึ้นแก่ภิกษุณีพระก็ต้องไปช่วยไปช้าก็ไม่ได้ก็วิ่งกับตัวปลิวฮะ แต่พระไปไม่มีอาวุธอะไร แล้วโจรก็มีอาวุธเนี่ยเราลองนึกภาพดูเนี่ย อันตรายขนาดไหน ก็เพื่อจะรักษาองค์กรภิกษุณีเอาไว้พระเนี่ยก็ทำมาเต็มที่แล้วนะฮะ แต่ว่าการสืบสานภิกษุณีวงศ์เนี่ยท่านต้องสืบสานกันเอง มันไม่ใช่ว่าพระมาสืบสานให้ เพราะในที่สุดเมื่อท่านสืบสานไม่ได้ก็คือสืบสานไม่ได้ ถ้าเป็นความผิดก็เป็นความผิดของท่านเอง จะถือว่าเป็นความผิดของพระไม่ได้เวลาเนี้ย จะทำอะไรก็เอามาด่าพระสมัยนรินทร์กรึงก็เหมือนกัน บวชเป็นภิกษุณีแล้วก็ออกหนังสือด่าพระสัมภาษณ์ด่าพระจนทุกวันเนี่ยคนสุดท้ายลูกสาวคนสุดท้ายนี่แก่แล้วนะ ยังวิจารณ์ยังด่าพระอยู่เลยวันก่อน ไม่ยอมรับรู้ถึงกฎเกณฑ์กติกาของสังคม นั่นคืออะไรคือไม่มีปัญญามากพอต่อการจะรู้แจ้งแทงตลอดถึงความจริงในเรื่องเหล่านั้นแล้วก็ละเหตุแห่ง ความไม่รู้ออกไปได้ ปัญหาเรื่องอวิชชาจึงเป็นปัญหาใหญ่ที่ อย่างที่บอกว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็ พยายามที่จะ พัฒนาความรู้ขึ้นมา เรื่องบางเรื่องเนี่ยเราไม่สามารถจะรู้ได้ก็เอาแค่ เชื่อท่านไป เหมือนเชื่อพ่อแม่เชื่อครูบาอาจารย์เชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อพระอริยสงฆ์ เชื่อหลักในพระไตรปิฎก อีกประการหนึ่งก็บอกว่า ปกปิดสภาพแห่งอารมณ์ คือหมายความว่า สิ่งที่เราจะ คิดสิ่งที่เราจะสัมผัสเนี่ยมันทำให้เราไม่รู้มันเป็นอะไร เราไม่มีความชัดเจนในเรื่องเหล่านั้น ทำให้อาการของ คือดูภาพชัดๆแล้วเหมือนกับเราอยู่ในที่มืดตื้อๆนะฮะ คือทำอะไรไม่ถูก แล้วเมื่อไม่ถูกมันก็ปฏิบัติไม่ชอบ ตัวเหตุสาเหตุเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร สาเหตุจริงๆเนี่ยพวกนี้มันเหมือนกันหมดนะฮะคือเราจะพูดวิจิกิจฉาก็ได้พูดถึงฟุ้งก็ได้ พูดถึงอวิชชาก็ได้พูดถึงโมหะก็ได้ มันเกิดมาจากสิ่งที่เราเรียกว่าอโยนิโสมนสิการ หรือการขาด การใช้ปัญญาพิจารณาโดยเหตุโดยผลโดยรอบคอบโดยแยบคายในเรื่องเหล่านั้น ในกระบวนการในการมองในการคิดเนี่ย ยกตัวอย่างในกรณีที่จริงกรณีเดียวกันนะเราจะเห็นว่า อย่างกรณีที่ร้อยโทชวลินร้อยตำรวจโทชวลินสวชวลินที่ไป ไม่ใช่ชวลินคือวีระมุสิกพงศ์นะฮะที่ ล่าลายเซ็นเพื่อจะ ให้นิรโทษกรรมท่านนายก คนด่ากันเป็นตับเลย แต่พอเรื่องภิกษุณีนี่เชียร์กันเป็นการใหญ่เลย คนที่เราไม่น่าเชื่อนะฮะว่า จะทิ้งหลักการสำคัญ เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นนักวิชาการด้านศาสนาเราก็เชื่อถือกัน อย่างนี้ทำให้คนผิดหวังเยอะเพราะว่าเอาก็จริงท่านใช้อคติส่วนตัว เกียร์ถามว่าคนเหล่านี้กับอาตมาคุ้นกันไหม จัตุมานเนี่ย คุ้นกัน สามีเขาก็คุ้นกันเป็นนักศึกษารุ่นน้องเรียนมาอยู่มาด้วยกัน ลูกชายเขาก็บวชอยู่กับอาตมา ก็มีคนก็ว่าท่านอาจารย์ไม่ไปตามกระแส บอกเอ้า มันเป็นเรื่องของพระวินัย นั่นเป็นหลักการของพระวินัยเราอธิบายหลักการให้ฟังเนี่ยว่าหลักการมันเป็นอย่างนี้แหละ ถึงหลักการพระวินัย บัญญัติไว้ยังไงคืออย่างนั้น เราจะไปสร้างขึ้นมาใหม่ไม่ได้ แล้วก็มีการเรียกร้องจากพระบางองค์ให้มหาเถรสมาคมประชุมท่านประชุมทำอะไรเรา มันไม่น่าที่อะไรของท่านเนี่ย ถ้ามีทางราชการอะไรต่ออะไรทำหนังสือเรียกร้องขึ้นมาเป็นกิจลักษณะให้ตรวจสอบ ท่านก็อาจจะประชุมก็ลงมติออกมา แต่ลงมติถามว่าจะรับหรือเปล่ามันก็ไม่รับนะฮะเพราะมติมันมีมาตั้งนานแล้ว มติมันมีมาตั้งแต่สมัยนรินทร์ครึ่งนั่นแหละ สมัยกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ทุกวันก็ยังอยู่มติเนี้ยยังอยู่ ห้ามให้บวชภิกษุณีนะฮะ ทีนี้สมมติว่าเราจะพยายามบวชให้ได้ สมมติว่าพระวัดกอไปบวชให้พระวัดอื่นก็จะรังเกียจพระวัดนั้น ในที่สุดนี่กลายเป็นสังฆเภท ขึ้นในหมู่สงฆ์ อาจจะแตกแยกออกไปเป็นอีกนิกายหนึ่ง เป็นนิกายที่มีภิกษุณีได้ แต่รองเถรวาทก็แตกก็เป็นสามนิกายแหละทีนี้ยุ่งตายแล้ว เราต้องมองอนาคตนะ เขาไม่ได้กีดกันอะไรหรอก เพราะว่าถ้าเรื่องธรรมะแล้วไม่มีกีดกันใครนะธรรมะมันเป็นสากล ธรรมะใครจะปฏิบัติก็ได้การบวชเนี่ยแปลเว้นบาปนะ บรรพชิตแปลผู้เว้นบาป สมณะก็คือสงบจากบาป มันเป็นอาการทางจิตมันไม่ใช่รูปแบบข้างนอก วันการบวชเนี่ยท่านก็แบ่งเป็นบวชกาย กายก็ไม่บวชใจก็ไม่บวชบวชกายไม่บวชใจบวชใจไม่บวชกายบวชทั้งกายทั้งใจ นะมันก็ทำได้อะ ทุกคนเนี่ยทำได้อยู่แล้ว แต่ว่ารูปแบบบางอย่างเนี่ยมันทำไม่ได้ เช่นสมมติเราทำหน้าที่ของพลเมืองดีแจ้งข่าวต่างๆเนี่ย ให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเราทำได้อยู่แล้วแต่ถ้าเราจับเองเนี่ยคงไม่ได้นะ เราไม่มีหน้าที่อำนาจในการจับกุม แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราหลายๆคนนะมันก็ร่วมกันจับได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องมอบให้ตำรวจคือเราทำอย่างอื่นไม่ได้ เพราะอะไรเพราะเราไม่มีอำนาจไม่มีหน้าที่ไม่มีตำแหน่ง ตรงนั้นเราทำไม่ได้ มันก็เหมือนกันอย่างเงี้ยเหมือนกับ ทหารไอ้ตำรวจไล่จับผู้ร้ายนะ ผู้ร้ายยิงต่อสู้ยิงกันไปยิงกันมาตำรวจก็ยิงก็ถือว่าเป็นวิสามัญฆาตกรรม ไม่ตรงติดคุกนะ ทีนี้ถ้าชาวบ้านเนี่ยไปทะเลาะกันแล้วก็ไปยิงกันเนี่ยก็ติดคุก นั่นคือเงื่อนไขของกฎหมาย ปัญหาสำคัญของกฎหมายนี่บัญญัติไว้อย่างไงในกรณีนั้นๆแหละก็บัญญัติไว้อย่างไงเงื่อนไขของวินัยกับเงื่อนไขกฎหมายเป็นเงื่อนไขเดียวกัน จุดต่างก็มีแต่ว่ากฎหมายนั้นแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้วินัยแก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ได้ นั่นคือหลักการสำคัญที่คนซึ่งเคารพในพระธรรมจะต้องยึดมั่น ในหลักการตรงนี้เอาไว้ไม่ใช่ว่า แสดงอคติเห็นแก่พรรคแก่พวกตัวเองว่าพวกตัวเองแล้วถูกก็เป็นผิดก็เป็นถูกว่าคนอื่นแล้วก็ถูกก็เป็นผิด คือความเป็นนิกายเนี่ยมันมีในรุ่นบุรพาจารย์ เราไปแก้ไขไม่ให้มีไม่ได้หรอก เพียงแต่ว่าทำยังไงว่าบุคลากรในนิกายทั้งหลายเนี่ยอย่าไปรู้สึกรังเกียจเดียดฉันกันร่วมแรงร่วมใจกันทำงานด้วยกัน นะอย่างนี้อย่างมหามงกุฎกับมหาจุฬาเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยมันไม่มีความรู้สึกเป็นนิกาย มหาวิทยาลัยมหามงกุฎเนี่ยมีพระทั้งนิกายแล้วก็บางทีก็แถมนิกายมายานเข้ามาด้วยซ้ำไป คือเราไม่มีความรู้สึก แต่ว่าการมีนิกายเนี่ยเขามีมาเป็นรูปองค์กรเราไปยุ่งได้ไง สมมติว่าเราจะไม่ยอมรับเป็นนิกายนะ แต่คิดจะแยกมามันก็กลายเป็นอีกนิกายหนึ่ง เรื่องมันไม่ใช่ง่ายๆ ดังนั้นแนวของวิชาเนี่ยคือการมองตลอดมองทะลุปลุกโปร่งที่ท่านเรียกว่ารู้แจ้งแทงตลอดตามความจริง แล้วก็ปฏิบัติตนไปตามหลักการเหล่านั้น พระอริยบุคคลระดับพระอรหันต์เท่านั้นเองนะที่บรรลุพระญาณสมบูรณ์ นั่นก็คือศีลท่านสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์รวมแล้วก็อริยมรรคมีองค์8ประการของท่านสมบูรณ์ สมบูรณ์แล้วท่านก็กลายเป็นสัมมาญาณะคือความรู้ในทางที่ชอบ เมื่อท่านรู้ในทางที่ชอบจิตของท่านก็หลุดพ้นจากอำนาจกิเลส เป็นสัมมาวิมุตติคือหลุดพ้นในทางที่ชอบ แต่เป็นการหลุดพ้นประเภทที่เรียกว่าสมุจเฉทวิมุตติคือหลุดพ้นอย่างเด็ดขาด ไม่หวนกลับมาไม่ย้อนคืนมาสู่อำนาจที่กิเลส ของกิเลสที่ท่านละได้แล้วอีกต่อไป คือกิเลสอันใดที่ได้ละไปแล้วก็ชื่อว่าละไปแล้ว มันเหมือนกับ คนหัวขาดเนี่ยคือตายแล้ว ทำยังไงก็จะฟื้นคืนเป็นมาไม่ได้ นะเขาเกิดใหม่ก็เกิดใหม่นะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า ในความเป็นคนเนี้ยมันได้หมดไปแล้ว นั่นก็คือเรื่องของกิเลส ซึ่งอุปมาเหมือนกับคนทำชั่วเราจะเห็นว่ากิเลสเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งเนี่ย ถึงจุดหนึ่งทำให้หมดไปเนี่ย อุปมาเดียวกับคนที่กิเลสมันมากจนครอบงำ อุปมาเหมือนตาลยอดด้วนนะฮะทำเหมือนกับตาลยอดด้วนคือไม่เจริญงอกงามอีกต่อไป เนี่ยคนที่ต้องปาราชิกท่านอุปมาเหมือนกับตาลยอดด้วน คือไม่สามารถเจริญงอกงามอีกต่อไป ในด้านของคุณธรรมอันหนึ่งในด้านของกิเลสนะ แต่ว่าท่านใช้อุปมาเดียวกัน จงฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี